สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ วันนี้พบกับช่องแตงโม Official นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ มื่อนี้นะคะพาพี่น้องมาไหว้นะคะสักการะนะคะ เราอยู่ที่คำชะโนดนะคะคำชะโนดจังหวัดอุดรธานีพี่น้องเด้อนะคะวันนี้มา เดี๋ยว จะพาไปดูบรรยากาศข้างในนะคะยามตอนนี้เข้ามาถึงแล้ว อันดับแรกเราต้องเดินไปเอาบัตรคิวก่อนนะคะ บัตรคิว แล้วก็ ไปซื้อ เครื่อง นะคะสักการะบูชาค่ะไปบูชาเครื่อง ใช่เดี๋ยวพาไปดูค่ะ
ที่เดินทางมากราบไหว้ขอพรเจ้าปู่เจ้าย่าในครั้งนี้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านดำเนินคำชะโนดยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งครับและหากท่านจะเข้าไปคารวะเจ้าปู่เจ้าย่าในเมืองมหัศจรรย์ตำนานนาคาคำชะโนดเมืองพญานาคดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์สมประกายโลกสำหรับท่านใดที่เดินทางมาถึงแล้ว
อันนี้นะคะพี่น้องนี้ก็จะเป็นซุ้มนะคะ ซุ้มนะคะทางวัดซุ้ม จำหน่ายเครื่องสักการะนะคะพี่น้องอยากได้ชุดใดนะคะมีทุกชุดนะคะ ให้พี่น้องได้สักการะบูชานะคะ ที่ต้องเขาติดตามป้ายเลย อันนี้คือเป็น
ยังไม่มีเครื่องไหว้เครื่องสักการะและประสงค์ที่จะนำเข้าไปสักการะบูชาไม่ว่าจะเป็นดอกไม้มาลัยสดพานบายศรีพญานาคเชิญทางนี้ได้เลยครับเชิญเลือกได้เลยนะครับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเมืองคำชะโนดร่วมกับวัดสิริสุโธคำชะโนด
ทางเข้า เราจะ เข้าไป เอาเครื่องเลย
ยายมีเงินสด
ได้จัดทำเครื่องสักการะบูชาบารมีในด้านการค้าขายบายศรีโปรดทรัพย์เศรษฐีไว้เสริมดวงบารมีด้านธุรกิจค้าขายร่ำรวย
มีอยู่
สี ไว้เสริมบารมีด้านธุรกิจค้าขายร่ำรวย สีนาคบางใหญ่ไว้เสริมดวงบารมีธุรกิจการค้าสมกำลังดีสีพานบายศรีให้ขอพรไว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สมหวังดังปรารถนา กันยายนนี้ขอเจ้าปู่ศรีโธเจ้าย่าศรีปทุมมาจงโปรดเมตตาบารมีปกปักรักษาคุ้มครองบิดาให้ท่านที่มาเที่ยวคำชะโนดมาเที่ยวอำเภอบ้านมุงจงมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์เดินทางด้วยความสวัสดิภาพปลอดภัยอย่าเจ็บอย่าจนให้โชคดีมีชัยกิจการการงานค้าขายร่ำรวยทุกท่านนะครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาลูกหลานเจ้าปู่ศรีโธเจ้าย่าศรีปทุมมาทุกท่านครับ ที่เดินทางมากราบไหว้ขอพรเจ้าปู่เจ้าย่าในครั้งนี้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านดำเนินคำชะโนดยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งครับและหากท่านจะเข้าไปคารวะเจ้าปู่เจ้าย่าในเมืองมหัศจรรย์ตำนานนาคาคำชะโนดเมืองพญานาคดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์สมประกายโลกสำหรับท่านใดที่เดินทางมาถึงแล้วยังไม่มีเครื่องไหว้เครื่องสักการะและประสงค์ที่จะนำไปสักการะบูชาไม่ว่าจะเป็นดอกไม้มาลัยสดพานใบ
ได้แล้วค่ะ ตอนนี้เรา ได้ เขาเรียกเครื่องสักการะบูชาแล้วพี่น้องนะคะนี่ก็คือ เป็นเซตค่ะอันนี้เซตละ160 นะแต่ว่าถ้าพี่น้องแบบว่า ผู้ใดที่แบบมาแก้บนหรือมาอย่างนะคะ อันนั้นเซตใหญ่ 299 แบบ เริ่มต้น 299 อันนี้เซต 160 เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะคะ
บายสีพญานาคสามเสียนไว้เสริมดวงบารมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีการตลาด
มาค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปข้างในแล้วนะคะ
โอ้
ถ่ายรูปถ่ายหยัง
มองท้ายรูป
เอ้า
ตรงนี้จะเป็น signature
โอ๊ยใส่เราใส่กระเป๋าไว้ ใส่เราใส่กระเป๋าไว้เบิ่งพี่น้องเพื่อมีโชคนำกัน
อันนี้ของน้องฟิล์มนะคะ เพื่อพี่น้องมีโศกมีละนี่น้ำกัน
ที่แน่ๆนะต้องซื้อไว้แล้ว
อ่า
ซื้อไว้หยังเลข1331
อ่า
เพราะว่าวันเกิดยีหลา วันเกิดน้องอุ๋งอิ๋ง <laughs> มาเลย อันนี้เป็นข้างในนะคะอุ๊ยขนคิงลุก
โอ้เย็นมาก
พี่น้อง
เย็นมากบรรยากาศแบบเย็นแห้ง
เดี๋ยวจะพาเดินไปเดี๋ยวหอดข้างในอีกทีนึงพี่น้องเนาะ ตามกันมาเลย นี่ค่ะพี่น้องอันนี้ก็เดินมาเรื่อยๆนะเข้ามาข้างใน นะคะระยะทางก็บ่ไกลค่ะแต่ว่าต้องถอดรองเท้าด้วยนะ สองข้างนะคะก็จะเป็นองค์ นะคะ สองข้างป่ะนี่ พี่น้องนะคะนี่คือต้นชะโนดเห็นบ่คุณ สิเป็นต้นพร้าวก็แม่นต้นตาลก็บ่แม่นนะคะเป็นต้นผสมนี่
ต้นนี้ก่อน
ต้นชะโนด
นี่ว่าต้นตาล
บอกว่าสิเป็นต้นตาลก็บ่แม่นต้นมะพร้าวก็บ่แม่น เด้
เหมือนต้นตาลเนอะ
นี่ค่ะ นี่คือต้นชะโนดนะคะพี่น้องนี่เกาะชะโนดนี่คือที่มาของ ไป เข้าไปข้างในกัน
เลขที่วันเดือนปีเกิดของเรานะครับเวลาอยู่หมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดนะครับ
นี่ค่ะพี่น้องนะคะตอนนี้ก็เข้ามาฮอดข้างในแล้วนะคะ
แจ้งบอกพ่อปู่แม่ย่า
มาถึงศาล
วันนี้ลูกหลานได้เดินทางมาเพื่อจะมาขอโชค
ปู่กับย่าแล้วนะคะ ก็สิไปทำพิธีนะคะเดี๋ยว
มาขอลาภมาขอพรจากพ่อปู่ศรีโธแม่ย่าศรีปทุมมา
จะมีคนนะคะเพิ่นพานำกล่าวนะคะนำสวดนะคะ พี่น้อง
มาขอพึ่งบุญพึ่งวาสนาพึ่งบารมีจากพ่อปู่แม่ย่านะครับ
มาด้วยกันเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้เบิ่ง
วันนี้ลูกหลานต้องการให้พ่อปู่แม่ย่าช่วยเหลือเรื่องอะไรบ้างนะครับก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวกับพ่อปู่แม่ย่าได้เลยนะครับช่วงนี้ช่วงตั้งจิตอธิษฐานนะครับ
นะคะ ผู้ใดที่ อาจจะแต่งเครื่องมาเองก็ได้นะคะ หรือว่าแบบว่าบนบานหยังไว้แบบว่า มาแก้บนนะคะแก้บนตรงนี้นะคะ
ท่านได้เลยครับ
มีผู้นำสวดนำกล่าวพี่น้องเดี๋ยวสักหน่อยเราจะไปนั่งตรงนั้นกันแต่ว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดเป็นรอบเป็นรอบเป็นรอบคนนะคะ แต่คนถือว่าคนหลายเด้อ คนเยอะนะคะข้างนอกอีก มีอีกแบบมีมาตลอดแบบบ่ขาดสายเลย ประมาณ ได้ประมาณบ่แม่นปีหลายปีแล้วบ่ที่บ่ได้มานะคะบ่ได้มาหาปู่กับย่าเลยนะคะเพราะว่าก็สิอยู่คนละโซนกันกับอุดรนะคะมาอยู่อำเภอน้ำโสมก็จริงแต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะ ห่างอยู่เสียงอาจสิค่อยแหน่เด้อพี่น้องเว้าเสียงดังบ่ได้นะคะ คนหลาย เดี๋ยวไปดูขั้นตอนของ กล่าวนะคะคำอันนั้นต่อปู่กับย่าเด้อ ก็ยกได้อยู่เดะ หมายถึงว่ายกได้โอ้ยมันคือเป็นตาหนักกว่านั้น
จะยกเธอเดียวนี่ละ ก็แต่ยางก่อน
พี่น้องอันนี้คือแบบว่า ตั้งเหรียญนะคะ นี่ ส่วนมาก เพิ่นมาตั้งเหรียญ ตั้งปัจจัยค่ะ มีฮอดเหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10นะคะว่าตั้ง ได้บ่พี่ ตั้งเหรียญหยังนั้น เหรียญ5
เดี๋ยวลองเหรียญเปลี่ยนเหรียญ10กัน มือสั่น คนละเหรียญไป
โอ้ยตั้งเหรียญ10เนาะ เอาเหรียญบาทมาดิซาเล่น ซาเล่นเหรียญ10แล้ว
ตั้งได้คือกัน
เอาเหรียญ10ตั้งได้แล้วเหรียญ5ไปเลย
เหรียญหาว
เอาเหรียญ5ตั้งซะเหรียญ5แล้วก็เหรียญบาท ต้องตั้งทุกเหรียญดิ เอาสั่น อันนี้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะพี่น้อง อันนี้เป็นแบบหมองตั้งเหรียญนะคะข้างในจะเป็นบ่อน้ำ เอาเหรียญบาทมาเนี่ย อันนี้แบบ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่ แบงค์ยี่ แม่เพิ่นห่อมานำสองห่อเดี๋ยวสิตั้ง มาพี่น้อง
ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จ
ความพยายามอยู่ที่นั่น มีแต่เหรียญแบบ
ได้แต่เหรียญ10
มีเหรียญบาท
เหรียญ5ได้แล้ว จงต้องจับริมๆอะ
เหรียญ 5นะคะ
จับ ไปลายๆ
พาบู้กับน้องมาด้วยนะ เหลือห้าก่อนนะ ว่าแต่พูดจะออกคือมือสั่น
มันสั่นอยู่แล้ว ต้องเอาปลายจับปลายมัน
ปลายใส่ มองได้คือปลายเหรียญ
จับก้นๆมือเบาๆจับก้นๆ
บ่ได้เบิ่งว่า เจ็บท้อง ม่วนๆดีแท้ บ่ได้อธิษฐานหยังเลยเด้อแต่ว่า อธิษฐานว่า
อธิษฐานไปแล้วตั้งได้แล้ว
อ๋อจำพ่อเพิ่นบ่ฮักอันนั้นดอกอธิษฐานก่อน
แต่ว่าตั้งได้แล้ว
อธิษฐานก่อน
ไม่ได้เรียนหาก็ได้เลย
เรียนหาได้แล้ว
ผู้ใดเรียนหาข่อยไปคนหยัง มา
ได้แล้วได้เลย
เดี๋ยวข่อยตั้งเหรียญบาทได้แต่ว่าเหรียญหาข่อยตั้งบ่ได้ เหรียญหาข่อยคู่เหรียญข่อยตั้งข้าวเดียว เอา คุ้มตั้งเหรียญหาว่าซั่นบักโดน สาธุพี่น้อง
ได้หาเหรียญหนึ่ง
เสร็จแล้วได้แล้ว
โอ้บรรยากาศ
ฉันตั้งเหรียญบาทได้ ตอนนี้เราก็ออกมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องนะคะ ก็อย่าลืมนะคะคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะพาพี่น้องมาทำบุญนะคะพาพี่น้องมาเฮ็ดบุญมื้อนี้นะคะ แล้วก็มาขอพรด้วยกันนะคะ ที่คำชะโนดนะคะบ้านดุงเด้อนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องแตงโมเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวก็จะมาเล่าข่าวอะไรต่างๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่านะคะ ไม่ได้หายไปไหนนะ